วิธีลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตัง สำหรับประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ผู้ที่ประสงค์รับสิทธิ์โครงการสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคม ถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ช่วงเวลา 06.00 ถึง 22.00 น. ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ปี 2565 สามารถกดลงทะเบียนรับสิทธิ์และตรวจสอบผลผ่านการแจ้งเตือนบนแอปเป๋าตัง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส เริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ช่วงเวลา 06.00 ถึง 23.00 น. ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ก่อนเวลา 23.00 น. เพื่อไม่ให้โดนตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขโครงการ มาดูคลิปวิธีลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตัง สำหรับประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตัง สำหรับประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เปิดแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัส กดเข้าแบนเนอร์ที่หน้าแรกแอปเป๋าตัง หรือกดเข้าแบนเนอร์ที่หน้าหลัก G-Wallet อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการจากนั้นกดลงทะเบียน กรณีได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ไม่ยื่นแบบภาษี จะแสดงข้อความคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสแล้วจำนวนเงิน 2,000 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ได้วันที่ 29 ตุลาคม 2568 กรณีได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ยื่นแบบภาษี จะแสดงข้อความคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้อยู่ในระบบภาษีจำนวนเงิน 2,400 บาท เริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 วิธีใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส เริ่ม 29 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 เวลา 06.00 ถึง 23.00 น. เข้าแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัส หน้าหลักแสดงสิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่ใช้ได้ ตัวอย่างนี้จะเป็นสิทธิ์คนละครึ่งพลัสสำหรับผู้ยื่นแบบภาษี สิทธิ์รัฐช่วยจ่าย 50% ไม่เกินวันละ 200 บาท หรือสูงสุดไม่เกิน 2,400 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการ แสดงสิทธิ์คงเหลือทั้งหมด 2,400 บาท สิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่ใช้ได้วันนี้ สิทธิ์คงเหลือวันนี้ 200 บาท ปุ่มสแกน QR Code เพื่อใช้สิทธิ์ วิธีลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อน และไม่เข้าเงื่อนไขที่กำหนด เริ่มต้นเปิดแอปเป๋าตัง เลือกแบนเนอร์โครงการคนละครึ่งพลัส ให้อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน กรณีกดลงทะเบียนรับสิทธิ์ สิทธิ์เต็มแล้ว จะแสดงข้อความโครงการคนละครึ่งพลัส มีผู้ลงทะเบียนเต็มจำนวนสิทธิ์แล้ว ผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว ระบบจะแจ้งผลผ่านการแจ้งเตือนของแอปเป๋าตังหรือ SMS กรณีไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัส เนื่องจากเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะแสดงข้อความคุณได้รับสิทธิ์เพิ่มวงเงินจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว จึงไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้ กรณีไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัส เนื่องจากคุณสมบัติไม่เข้าเงื่อนไข จะแสดงข้อความไม่สามารถลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสได้ คุณสมบัติของคุณไม่ตรงตามเงื่อนไขโครงการ วิธีลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัส ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 มาก่อน กรณีลงทะเบียนหรือใช้สิทธิ์นอกช่วงเวลา อ่านรายละเอียดเงื่อนไขโครงการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน กรณีกดลงทะเบียนรับสิทธิ์ก่อนวันที่ 20 ตุลาคม 2568 เวลา 0.00 ถึง 05.59 น.จะแสดงข้อความโครงการคนละครึ่งพลัสยังไม่เปิดให้ลงทะเบียน กำหนดลงทะเบียนเริ่มวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ระหว่างเวลา 06.00 ถึง 22.00 น.กรณีกดลงทะเบียนรับสิทธิ์เริ่มโครงการนอกช่วงเวลา จะแสดงข้อความขณะนี้อยู่นอกเวลาทำการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัส โปรดกลับมาอีกครั้งระหว่างเวลา 06:00 ถึง 22.00 น.
กรณีกดลงทะเบียนรับสิทธิ์หมดระยะเวลาลงทะเบียน จะแสดงข้อความสิ้นสุดการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสแล้ว กำหนดลงทะเบียนเริ่มวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคม 2568 ระหว่างเวลา 06.00 ถึง 22.00 น. เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปเป๋าตังสำหรับประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 คนละครึ่งพลัส คุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการ 1. เป็นผู้มีสัญชาติไทย 2. มีอายุตั้งแต่ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน 3. มีบัตรประจำตัวประชาชน 4. ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลของกระทรวงการคลังณวันที่ 1 ตุลาคม 2568 5. ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในโครงการของรัฐได้แก่ โครงการคนละครึ่งระยะที่ 1 ถึง 5 สิทธิประโยชน์ ภาครัฐจ่าย 50% ไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวัน ประชาชนผู้ยื่นแบบภาษีได้รับสิทธิ์ 2,400 บาทต่อคนตลอดโครงการ ประชาชนผู้ไม่ยื่นแบบภาษีได้รับสิทธิ์ 2,000 บาทต่อคนตลอดโครงการ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสต้องมีการใช้จ่ายสิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เวลา 23.00 น. นับตั้งแต่วันที่โครงการเปิดให้ใช้สิทธิ์ เพื่อรักษาสิทธิ์คนละครึ่งพลัสตลอดระยะเวลาโครงการ ช่วงเวลาการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสกับร้านค้าที่ร่วมโครงการตั้งแต่เวลา 06.00 ถึง 23.00 น. โดยชำระเงินผ่าน G-Wallet สินค้าที่ร่วมโครงการ ได้แก่อาหารและเครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป บริการขนส่งสาธารณะ บริการนวด สปา ทำเล็บ ทำผม สินค้าที่ไม่ร่วมโครงการ ได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ บัตรกำนัล บัตรเงินสด บริการรูปแบบอื่นๆที่เป็นการชำระสินค้าหรือบริการล่วงหน้า ระยะเวลาใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสสำหรับประชาชน เริ่มวันที่ 20 ถึงวันที่ 26 ตุลาคม 2568 เวลา 06.00 ถึง 22.00 น. ของทุกวัน ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ